ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ใช้รักษาแกะป่วย กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงยืนไม่ไหวนะครับ บ้านสวนอภิษฎาสวัสดีนะครับ วันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับไอ้โปรแกรมนะครับ หลังจากที่แม่แกะคลอดลูก เนื่องมาจากเมื่อวันหรือ2วันนี่แหละผมทำคลิปนะครับ แล้ว มันมีปัญหาระหว่างการส่งออกนะครับทำให้คลิปมันค้างนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปเต็มนะครับ ที่ผม ทำโปรแกรมอยู่นะครับ ทำไมผมต้องใช้ตัวยาตัวนี้ แล้วก็ยาตัวไหนบ้างที่ผมต้องใช้นะครับ เพราะอะไรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ที่ตัวยา สำหรับในเคสที่แม่แกะคลอดออกมาใน เองธรรมชาตินะครับ ใน หลังจากที่ลูกออกแล้วนะครับ ผมจะฉีดยา2ตัวนี้นะครับ คือออกซิโตซิน แล้วก็วิตามิน B12 นะครับ ออกซิโตซินไม่ช่วย ขับ สิ่งที่มันเหลือจาก การคลอดนะครับ พวกน้ำคร่ำหรืออะไรต่างๆในตัวมดลูกของแม่แกะ แล้วก็ ช่วยกระตุ้นบำรุงน้ำนมนะครับ ตัวนี้สำหรับบางคนก็จะไม่ใช้นะครับ แต่ของผมต้องใช้เพราะว่าแกะของผมมันเป็นแกะที่ตัดหญ้าเลี้ยง แล้วก็ไม่ได้เลือกกินหญ้าตามธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ ก็พอปล่อยบ้าง แต่ก็ มีหญ้าไม่มากนะครับ เขาไม่เลือกกินเองความสมบูรณ์เขาก็จะไม่มากนะครับ ดังนั้นน้ำนมของแม่เขาก็จะไม่ดีนะครับ เคยมีเคสที่น้ำนมแม่ไม่ดี ผมก็ ต้อง มาเสียเงินซื้อนมป้อนนะครับ ต้องมาบำรุงแม่ในทีหลัง ตอนนี้ก็จะใช้เป็นยาบำรุงนะครับ ส่วนในวันที่2นะครับ วันที่2นี้ผม ใช้เป็น ตัวนี้นะครับ แคลเซียม กับยาตัวนี้ครับโทโนฟอสฟาน ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ใช้รักษาแกะป่วย กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงยืนไม่ไหวนะครับ ผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ แม่แกะของผม เลี้ยงลูกนะครับ ผมไม่ได้ดูแลดี ผมไม่ได้บำรุงนะครับ ก็เกิดการ สู้ผอมนะครับ แล้วก็ ไม่มีแรงลุกนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็ต้องไปหาซื้อยามานะครับแพงด้วยนะครับโทโนฟอสฟานก็700กว่าบาทตัวนี้ก็ 300-400 นะครับ ก็ ทำให้ ผมต้องเอามาปรับใช้นะครับ ให้ เป็นโปรแกรมบำรุงไปเลยนะครับ แคลเซียมช่วยเสริมสร้างแคลเซียมกระดูกของแม่นะครับ ป้องกันไม่ให้ลูกเขา เวลาเขาเลี้ยงลูกนะครับลูกกินนมนะก็จะโดนดึงแคลเซียมบางส่วนไปนะครับทำให้แม่เขาซูบเขาทรุดนะครับ โทโนฟอสฟาเนี่ยจะช่วยทำให้บำรุงนะครับทำให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับในกรณีที่ไม่มีนะครับ เปลี่ยนเป็นกาโตซาน นะครับ หรือ B12 ได้นะครับ เพราะมันตัวยาใกล้เคียงกันนะครับ ก็โปรแกรมวันที่2นะครับ ก็ใช้แค่ ตัวนี้นะครับของผมนะณตอนนี้นะอนาคตผมก็จะใช้ นี่ครับ2ตัวนี้แทนตัวไหนก็หนึ่งก็ได้สลับกันนะครับ ส่วนวันที่3ของผมนะครับ จะเป็น โปรแกรมนี้นะครับนี่เลย พยาธิเม็ดเลือดนะครับ เป็นเบลินิลกับออกซิเตตะ LA ปกติตัวนี้ ไม่รู้เขาใช้กันหรือเปล่านะครับทำให้พยาธิเม็ดเลือดใครที่รู้นะครับก็แนะนำผมด้วยคือผมมันมีตัวนี้แล้วนะครับ ก็เลยผมต้องใช้ตัวนี้ให้หมดนะถึงจะไปซื้อออกซิธรรมดา เพราะว่าต้นทุนมันจะสูงนะครับยามันเยอะเต็มตู้เย็นตอนนี้นะ สาเหตุที่ต้องใช้ยาตัวนี้นะครับเพราะว่าแกะมันค่อนข้างที่จะจับยากนะครับ เพราะเขาเป็นสัตว์จับยากเราก็เลยต้อง ฉีดยาครั้งเดียวแล้ว เราดูอาการนะครับ สัก 2-3 วันดีกว่าจับฉีดทุกวันนะครับแต่การจับฉีดทุกวันก็ดีนะครับเป็นการ ดูแลเขาแบบใกล้ชิดมากทั่วถึงนะครับแต่ว่าแกะมัน อย่างว่านะครับมันชอบวิ่งชอบ ไม่คุ้นคนนะครับ อันนี้คือโปรแกรม3วันแรกของผมนะครับส่วน หลังจากที่ทำพยาธิเม็ดเลือดไปแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้ซิฟอส นี่เป็นยาที่ผมซื้อมาใช้รักษาแกะยืนไม่ไหวนะครับ เพจไหนมีอะไรผมก็ซื้อมานะครับยืนไม่ได้ไม่มีกำลัง ยาที่แรงมากนะครับ ฉีดเกินโอเวอร์โดสไม่ได้นะครับมันจะทำให้ เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตาย ตัวนี้ยาค่อนข้างที่จะแรง ก็ไม่แนะนำให้ใช้เกินนะครับคือมันมีแล้วผมต้องใช้แต่ผมจะใช้ต่ำกว่าโอเวอร์โดสต่ำกว่าโดสนะครับเพราะว่า ผมไม่ต้องการให้มันเกิดความสูญเสียนะครับ เนี่ยครับยาที่ผมใช้มาในช่วง เนี่ย3วันแรก ให้ดูเลย มันมีเคสที่ผมสูญเสียนะครับแล้วก็แกะป่วยนะครับผมต้องเอามาปรับใช้นะครับ เขามีช่วงเวลาที่ให้ลูก ตามตำราก็5 เดือนประมาณ 5-6 เดือนนะครับ1 ปี 2 คอก ดังนั้นการที่เขาเลี้ยงลูกเนี่ยร่างกายเขาจะทรุดโทรมนะครับถ้าหากว่าเราไม่บำรุงหรือไม่ดูแล นะครับ มันจะทำให้ เขาทรุดโทรม มีผลต่อการให้ลูกในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยว ส่วนบางคนนะอาจจะมีคำถามว่า ผมไม่ทำโปรแกรมพยาธิภายในภายนอกพร้อมกันเหรอไอตัวนี้ก็ต้องมีคนคิดใช่ไหมฮะอันนี้ผมตอบเลย ก็คือ ผมทำของผมทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ภายในนี่ผมกรอกทุกเดือนนะครับสลับกับฉีด นะครับใช้ยาพยาธิแบบกรอกนะครับอาเบนเทล นะครับ แล้วก็ เดมิโซนนะครับ ผมจะใช้2ตัวนี้สลับเดือนละครั้งนะครับ ส่วนพยาธิภายนอกประมาณ2เดือน ผมจะดูว่ามันคันหรือเปล่ามันถูกับไอ้ ไม้กับคอกหรือเปล่านะผมจะใช้ ไวโอเมก ในไวโอเมกไทยนะครับ ซึ่งผมทำประมาณ2เดือนครั้งประสิทธิภาพของยานะครับ ก็ประมาณ 3-4 เดือนในฉลากนะครับที่ออกฤทธิ์ แต่ด้วยการที่ทำบ่อยนะครับผมเลิกใช้ไวโอเมกเอฟนอก เพราะว่า มันต้นทุนสูงนะครับ ผมก็เลยต้องมาใช้ไทยเพราะว่าผมฉีด2เดือนครั้งไวโอเมกนอกเนี่ยเขาจะ ประสิทธิภาพของเขาจะในฉลากประมาณ6เดือนนะครับ ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่สูงนะครับขวดนึงก็แพงกว่ากันเยอะ ก็วันนี้มาแชร์แค่นี้นะครับมันคลิปยาวเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับสำหรับถ้าหากมี ข้อมูลดีๆหรือว่ามี สิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำ คลิป มาใหม่นะครับหรือเคสที่ผมโดน ต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่ ปศุสัตว์นะครับผมก็เรียนรู้มาจากพี่ๆในเพจใน Facebook ใน YouTube นะครับเอามาปรับใช้กับแผนการ เลี้ยงของผมนะครับท่านที่เลี้ยงไร่ทุ่งก็จะมีวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเลี้ยงหญ้าเลี้ยงแบบตัดหญ้าให้กินแล้วก็ปล่อยในสวนเจ้าในสวนตัวเองนะครับผู้ผิดขออภัยด้วย เป็นหลักนะครับส่วนหญ้าส่วนมากเลยตัดหญ้าที่นอกข้างนอกนะครับในบริเวณรัศมีรอบๆสวนนี่แหละนะครับ แกะของผมก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนท่านที่พาไปเลี้ยงครับ เขาจะได้เลือกกินยอดกินใบตามที่เขาต้องการนะครับถ้าหากไปปล่อยไร่ทุ่ง ก็แผนไร่ทุ่งเนี่ยคิดว่าหน้าแล้งนี่คงจะต้องทำนะครับต้องพาไปเลี้ยง แล้งที่ผ่านมาก็ทำคอกเดินไปก็ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ อากาศมันร้อนเกิน ผมพาไปแล้วเขากินหญ้าไม่ได้นะครับผมก็เลยยกเลิก นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแชร์แค่นี้นะครับสำหรับท่านที่มี คำแนะนำนะครับแนะนำมาได้นะครับผมเปิดรับทุกคำติชมนะครับ ก็อยากจะ เอามาแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ